สวัสดีครับวันนี้ก็ พามาซ่อมชุดข้าง คลิกร้อยยี่สิบห้าคันนี้นะครับ เห็นนะถอดออกมาก็ นี่เลยจระบีแห้งหมดแล้วนะน่าจะ หลายเดือนแล้วนะรถรถคันนี้ก็ service ที่ร้านนี่แหละนะ นี่น่าจะหลายเดือนแล้วไม่ได้มาเช็คชุดข้างเลย นี่ก็ แห้งแกกเลยนะครับ เหลือไม่เหลือเลย แล้วก็ไอ้นี่ มาดูเม็ด เม็ด เม็ด อันนี้เป็นรถวินนะรถวิน นี่เม็ด <laughs> เหล็กถึงเหล็กเลยนะ เออมันแตกหมดแล้ว ก็เลยให้พี่เขาไปซื้อเม็ดมาใหม่นะอันนี้ส่วนใหญ่ลูกค้าซื้อมาเองนะครับพวกเม็ดพวกอะไรพวกนี้นะผมก็มีหน้าที่เปลี่ยนนะเพราะว่า ไอเนี่ยพวก ชุดข้างอะไรพวกนี้ผมพอผมแกะเสร็จปั๊บลูกค้าก็จะไปซื้อมานะครับลูกค้าแถวนี้นะก็จะวิ่งไปซื้อมาให้นี่นะเป็นคลิกร้อยยี่สิบห้าคันนี้แล้วก็ซ่อมซ่อมไอ้นี่ให้เขาด้วย ซ่อมไอ้ รูเติมน้ำมันเฟืองท้ายให้พี่เขาด้วยนะ มันหวานนะครับนี่ผมก็รับทำนะแต่ว่าผม ไอเนี่ยผมรับ ใส่เป็นเกลียวทองเหลืองนะครับตัวนี้ทองเหลืองหนาอยู่นะ ไม่ใช่ทองเหลืองบางนะครับนี่หนามากเลยนี่นะ ใส่ทองเหลืองหนาให้นะครับแล้วก็ ไม่หลุดออกมาตามตัวผู้แน่นอนนะครับ นะ ตัวนี้นะรูถ่ายน็อต รูถ่ายรูเติมพวกนี้นะผมรับ รับทำเกลียวหมดนะครับผมรับทำเกลียวหมดแหละนะ นี่ถ่ายให้ดู นะว่า ก็ควรจะ เช็คชุดข้างกัน บ่อยๆเรื่อยๆนะ เนี่ย รูก็ ไม่โบนะรูยังไม่โบรูยังกลมดีอยู่นะ รูเนี่ย โอเคเดี๋ยวเราใส่ ก็ถ่ายให้ดูนิดนึงนะครับใครจะมาสวิตที่ร้านก็แวะมาได้นะแวะมาได้นะครับ ถ้าหากว่าเจอลูกค้าแบบมีคิวอยู่ก็ รอหน่อยถ้ารอไม่ได้ก็วันถัดไปค่อยมานะครับ เช็คชุดข้างนะครับ
ยังไม่ซื้อของให้เขาเลย
โอ้นั่น
ไอ้โทรที่โทรสั่งไปนั่นแหละ
เดี๋ยวก็ได้จะ
ถึงเงยคอแล้วมั้งวันนี้
หิวแล้วป่านนี้ ซื้อให้แมวใช่ไหม
ไอ้หมาเนี่ยแหละ
อ๋อ
ชามยังอยู่ได้อีกนานไหม
อ๋อนี่มันชามปรับมุมนี่นะหน่อยหนึ่ง
ของพี่นั่นแหละ
เออ มุมหน่อยหนึ่งนี่นะ ปรับรอบไปเฉย ปรับมุมนี่นะ มีตึกหน่อยหนึ่งละ ได้ยินไหมเมื่อกี้
อืม
ข้อมีตึกหน่อยหนึ่ง ข้อเวียง ไม่เข้า
เข้าไหม
อืมเอาละมีตรงเหลี่ยม เอาเหวี่ยงมีโยกนิดนึงไม่พอดีเท่าไหร่ ลองไปก่อน กดแล้วนะเออ กดแล้วนะ
อาบน้ำให้ลูกฆ่าลูกวะเนี่ย
นี่นะวิธีใส่สายพานนะครับใส่สายพานก็ แบบนี้นะ อ่าใส่ด้านหน้าก่อนแล้วก็ใส่ด้านหลังแบบนี้นะครับ นี่หมุน นี่มีการบากร่องให้เขาด้วยนะ บากร่องตรงนี้ให้ด้วย มีเกาะดีขึ้นนะครับ นี่ก็เป็นกะโหลกกัดลายนะครับ กัดเอง <laughs> กะโหลกกัดลายเป็นตัวเอ็นเลย
ของพี่อัดตรงกัดตรงนี้เหรอไอ้ตรงนี้นะกัดลายตรงนี้นะ
ใช่ใช่กัดลายตรงนี้ไม่ไม่ให้มันลื่น
อ๋อ
แต่อันนี้ก็ไม่ลื่นหรอกนี่ถ้ามันลื่นมันก็ดัง อิดอิดแล้ว มันไม่ลื่น นี่ไง เม็ดแตก โอ้เม็ดแตกหมดเลย
ผมว่าแปลกได้ยินเสียงมันแปลกๆไงมันดัง มันดังแบบแปลกๆนะ
จงก็แตกไอ้จงก็แตกแตกจน อ่ะลองสตาร์ทดู ลองสตาร์ทดูนิ่มไหม เออ โอเคนั่นแหละ
เสียงมันอย่างนี้นะ
เสียงสายพานนี่เสียงสายพานธรรมดามันก็ดึงธรรมดาแหละ
เหรอ
อืม
ทำไม
อืม ก็ตึงดี ได้รอบมันเบาก่อน รอบลงก่อน ก็แบบนี้แหละเนี่ย สายพานมันก็ตึงดีมันไม่ได้หย่อน นะ ตึงดี อ่า ทุกอย่างปกติดีแล้วก็จะจับยัด
เนี่ยเนี่ยมันจะดังป๊อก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 
เสียงสายพาน
เสียงสายพานใช่ไหม
ใช่เพราะว่าไอ้ตรงนี้ดูแล้วยังไม่ยังไม่ได้สึกอะไรเลย เสียงสายพานมันบีบกันนั่นแหละกับมันเบียดข้างไงมันเพราะว่ามันใช้ ด้านข้างทำงานไงมันใช้
อืม
มันไม่ใช่ใช้ก่อนนะใช้บีบบีบสายพานอ่ะบีบข้างสายพานอ่ะ
อืม
ระบบการทำงานมันอ่ะ เสียงเงียบแบบนี้แหละ แต่เช็คแล้วไอ้ตัว ตัวสายล้อสายพานหลังอ่ะมูเล่หลังอ่ะไม่ได้เสียอะไร รูดีอยู่ รูกลมดิกอยู่ หายห่วง นี่มีน็อตครบเลยนะ
เป็นเพราะท่อหรือเปล่าทำให้มันนิ่ม
ฮะ
เป็นเพราะท่อใช่ไหมทำให้นิ่ม มาอีกรอบนะฝน
ท่อรถอ่ะ
ใช่
ใช่ใช่ท่อทำให้รถนิ่มเลย
ใช่ไหม
ว่าเสียงมันไม่ดังไง
มันดังนิ่มดีนะโอ้
เสียง
มันแบบ ใจฮึกเหิมมีสิบเปอร์เซ็นต์นะ
คือเกินไปอีกสิบเปอร์เซ็นต์ บิดมันไปอีกสิบเปอร์เซ็นต์นี่เซ็นเซอร์ไม่ดีใช่ไหมรถผมอะ ถ้าเซ็นเซอร์ดีนะช่วง
ยางหน้ายางหน้าไม่ดียางหน้ายาง
ยางหน้าก็ไม่ดีแล้วก็เซ็นเซอร์ไม่ดีด้วยเซ็นเซอร์เป็นเซ็นเซอร์เทียมนะ ช่วงปกตินะมันจะวิ่งดีกว่านี้ช่วงช่วงต้นมันก็ดีอยู่แล้วนี่ช่วงกลางปลายมันจะดีกว่านี้อีกถ้าเซ็นเซอร์มันดีๆนะ นี่เซ็นเซอร์ไม่ดีช่วงกลางปลายนี่ ต้องเหมือนเหมือนรถ
ยางยางไม่ค่อยมั่นใจ
เออ
ฉลับตึ๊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 บ
อย่าง นานหลายปีแล้วนะ เลยต้องบอกก่อนว่ายาง มันไอ้นั่นนะ ยางมันแข็งกระด้าง
แต่ในลักษณะในการบิดในการออกตัวปุ๊บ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 นี่ไง
อืม มันตึงดี คันลักษณะว่าตอนสตาร์ทมันมันตึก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 เหมือนรถจะมีกำลังเยอะดีอ่ะ
ใช่
อืม
ออกตัวเหมือนรถมีกำแรงมากอ่ะ
อืม นี่แค่ นี่แคมยก ห้ามิล แต่ถ้าใช้แคมยกหกมิลน่าจะดีกว่านี้อยู่ น่าจะน่าจะแรงอัดน่าจะแน่นกว่านี้ มันเปิดให้มันเปิดเยอะกว่านี้ไง หน่อยนึง
นี่พี่เอาเท่าไหร่เนี่ย
โอเคครับ คลิปนี้ก็ประมาณเท่านี้นะครับผม ผมก็ถ่ายให้ดูประมาณเท่านี้นะ ใครสนใจซ่อมชุดข้างก็แวะมาหาผมได้นะครับผม